ผมซินครับจาก CinGuitars ครับ วันนี้อยู่กับกีตาร์แบรนด์ McNally นะครับ เป็นแบรนด์จาก Northern Ireland เรียกว่าเป็นบูติกกีตาร์ชั้นนำแบรนด์หนึ่งของโลกในปัจจุบันนะครับ McNally เองเนี่ยคือชื่อนามสกุลนะครับ ชื่อจริงเขาชื่อชีแรนนะครับ ชีแรนเนี่ยเขาเป็นช่างที่มีประสบการณ์มากมายกับบริษัทยักษ์ใหญ่ในการทำกีตาร์ใน Northern Ireland นะครับ พอประสบการณ์วิชาแก่กล้าก็มาเปิดบริษัทของตัวเองทำแบรนด์ McNally ของตัวเอง หลายปีแล้วนะครับ แล้วก็ประสบความสำเร็จมีส่งกีตาร์ไปขายในอเมริกา ยุโรป เอเชีย ในญี่ปุ่นหลายประเทศนะฮะ ถือเป็นช่างที่มาแรงมาเร็วที่สุดในยุคปัจจุบันนี้เลย ผมเชื่อว่าอีกหน่อย McNally เองเนี่ยจะเป็นแบรนด์ที่ popular รู้จักในวงกว้างมากขึ้นเรื่อยๆ CinGuitars เราเป็นตัวแทนจำหน่ายแบรนด์ McNally มาหลายปีแล้วนะครับ มีกีตาร์หลายรุ่นที่เข้ามา แต่ทรงหนึ่งที่ยังไม่เคยเข้ามาเลยคือทรง Dreadnought และนี่เป็นการ custom ครั้งแรกที่เป็นกีตาร์ทรง Dreadnought กับแบรนด์ McNally ตัวนี้มีความพิเศษอยู่ตรงที่ว่าเราเลือกใช้ไม้หน้าเป็น German Spruce นะครับ ประกบกับไม้หลัง Indian Rosewood คนที่ใส่ใจและเข้าใจในเรื่องของการ combination ไม้นะครับ จะทราบดีว่า German Spruce เนี่ยให้โทนเสียงที่มีความอิ่มละเมียด มีความละมุน เนื้อไม้ของ German Spruce เนี่ยก็จะมีความแกร่งคล้ายๆ Adirondack ในขณะที่ German Spruce เนี่ยถือนับว่าเป็น King of Spruce เลยคือราคาแพงสุดเลยในบรรดา Spruce ด้วยกันนะครับ German Spruce ที่ถือเป็นไม้เกรด super premium ของวงการ Spruce บ้านเรา ในส่วนของตัวไม้หลังนะครับ ก็เลือกใช้ Master Grade ที่เป็น Indian Rosewood พร้อมกับการเดิน Binding แบบไม้เมเปิลนะครับ ในกีตาร์ทรง Dreadnought แบบนี้ หน้าตาจะเป็นสไตล์ modern เป็น Dreadnought ที่มีกลิ่นอายความเป็น modern ผสมผสานเข้ามา ในส่วนของ Bridge Fingerboard เป็นมาตรฐานของบูติกกีตาร์ที่ใช้ไม้ Ebony รวมถึงคอเป็น Mahogany ชิ้นเดียว Tuner เป็นของ Gotoh นะครับ OEM ให้ McNally ทำเป็นใบ Ebony ใบใหญ่นะครับ มีตัว โลโก้ของแบรนด์ McNally นะครับ เป็นสีทองสวยงามนะครับ ลูกบิดก็ตัวใบเนี่ยก็จะเป็นไม้ส่วนตัวฟันเฟืองตัวโลหะต่างๆ จะเป็นสีทอง ซึ่งดูหรูหรานะครับ บน fingerboard ไม่มี dot inlay นะครับ มินิมอลมากๆ และนี่คือ character เอกลักษณ์ของ McNally ทุกรุ่นของเขาเป็นดีไซน์ fingerboard แบบนี้ น่าจะได้แรงบันดาลใจมาจากลาวเดนซึ่งเป็นประเทศเดียวกันนะครับที่เขาอยู่ด้วยกัน เสียงกีตาร์เขา ring ยาวมากนะครับ เป็นกีตาร์ที่มี sustain ที่สวยงามนะครับ เนื้อเสียงแน่น เป็นกีตาร์ที่เนื้อเสียงแน่นนะครับ มี character แบบของ McNally ชัดเจน กีตาร์เขาค่อนข้างจะให้โทนเสียงสไตล์แบบ modern ที่ฟังแล้วทันสมัย และเนื้อเสียงมีความเต็มอิ่ม โดยเฉพาะกับทรง Dreadnought ที่ให้เสียงย่านเสียงใหญ่ครบย่านเลย คนที่อยากจะได้กีตาร์คุณภาพแบบ top สูงสุดของโลกนะครับ แบรนด์ McNally ก็เป็นแบรนด์ที่น่าทดลอง น่าจับตานะครับ ตัวนี้มาด้วยสเปค German Spruce จึงถือว่าค่อนข้างจะพิเศษนะครับ เป็นในป้ายก็จะเขียนเลยนะครับ D Custom นะครับ เพราะปกติถ้าเป็นรุ่นปกติเนี่ยจะไม่ใช่สเปคแบบนี้ก็จะเป็น Sitka ธรรมดา ตัวนี้โชว์อยู่ที่ Cin Guitars สาขาพรอมนาดนะครับ คนที่สนใจกีตาร์ในคุณภาพแบบ top end สุดๆนะฮะ มาดูได้ที่ Cin Guitars สาขาเดอะพรอมนาดขอบคุณ